ซื้อของมือสองมาจาก Facebook นะครับผม กล่องเริ่มเทิมเลยเดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะครับ ก็เขียนว่าอย่าโยนข้างในเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ บรรจุแพ็คมาใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ unpack กันแป๊บหนึ่ง ให้ดูตรงนี้นะครับ มาจากตลาดนัดสังกะสีนะครับ เพื่อนๆเคยไปช้อปปิ้งกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับ ก็สั่งซื้อแล้วก็อุดหนุนกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะต่อ โอ้โห นี่ครับ สาเหตุที่กล่องมันใหญ่นะครับ ก็มีเนี่ยครับ ตัว support นะครับ รองรับการ ป้องกันการแตกหักนะครับ แล้วก็ อยู่ในห่อนี้ก็เริ่มเทิมเลยนะครับ เดี๋ยวขอเวลา แกะอีกแป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะครับ Canon LV7292A นะครับ ก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู รอบๆ body นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โมเดลนะครับตรงนี้เป็นเลนส์โฟกัสนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับซูมนะครับ ต่อไปก็เป็นสวิตช์ power แล้วก็ปุ่มการใช้งานต่างๆเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยพี่เขาก่อนส่งมาให้เนี่ย แกลอง test ไปแล้วนะครับ ส่วน รูปลักษณ์นะครับ ก็จะมีแผลบ้าง มีรอยถลอกบ้าง ตามธรรมดาครับ ของมือสองอย่าไปซีเรียสนะครับ ต่อไปพอร์ตที่ต่อนะครับ พอร์ต control นะครับ พอร์ตต่อจอคอมนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญเลยนะครับ พี่เขาลองให้ไม่ได้เนาะ ก็เป็น HDMI ครับ เดี๋ยวเรามาดู รอบข้าง ก็จะเป็นแผงระบายร้อน ตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ เผื่อต้องการอะไร เผื่อต้องการอุปกรณ์เสริมนะครับไม่เป็นไร เราต้องการ แค่ มันเปิดติดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ เราได้มาแต่เครื่องนะครับ สายเราต้องหาเองนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองเสียบนะครับ เสียบแล้วก็ ปื๊ดสายไฟเข้าแล้ว ลองกด power power เป็นไฟสีแดงนะครับ กดอีกทีจะเป็นไฟสี เขียวนะครับรอ standby นะครับ รอมัน warm หลอดแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันจะไม่สว่างทันทีนะครับ ใครที่ใช้โปรเจคเตอร์ก็จะรู้ดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มมีแสงหรือยังนะครับ ก็ประมาณ 2-3 นาทีนั่นแหละครับ ดูชัดๆ เริ่มส่งแสงออกมาแล้วนะครับ แต่ความเข้มยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับคำว่า Canon นะครับ เดี๋ยวเราปรับโฟกัสนะครับว่าจะชัดไหม นี่คมกริบเลยครับเพื่อนๆ เนาะ ต่อไปนะครับ ด้วยความที่ว่า ตรงนี้นะครับเป็นขั้วต่อคอมพิวเตอร์ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ช่างเปิ้ลอยากได้ขั้ว HDMI นะครับ เดี๋ยวรอมัน standby แป๊บหนึ่ง มาแล้ว ตอนนี้ช่างเปิ้ลได้เตรียมตัว AnyCase นะครับ AnyCase นี่ก็ซื้อมา 3-4 ปีแล้วล่ะนะครับ เป็นตัวกระจาย Wi-Fi นะครับ เราไม่ต้องใช้สาย HDMI นะครับผม ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ แต่ตัว วงจรมันเนี่ย ตัวกระจายเนี่ย สัญญาณเนี่ย มันจำเป็นจะต้องใช้ไฟเลี้ยง แล้วโปรเจคเตอร์ตัวนี้ไม่มีไฟ USB นะครับ เราก็เลยต้องเอาไฟจาก power bank ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้AnyCase พร้อมแล้วนะครับ ส่งสัญญาณออกมาแล้ว เดี๋ยวหน้าจอยังไม่โชว์เนาะ เดี๋ยวเราปรับให้เป็น HDMI ก่อนนะครับ ปรับโฟกัสนิดนึง เลือก Input เป็น HDMI นะครับ กดโอเค เอายัง โอเค ลืม ได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสัญญาณส่งออกจาก AnyCase นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณรอรับการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวเราใช้ ตัว Android นะครับ มือถือ Android เนาะ เปิด Wi-Fi ครับผม แล้วก็ไปหาคำว่า Mirror นะครับ Mirror เนาะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ Mirror เนาะ กดเลยครับ มันก็จะเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อให้และใส่รหัสเป็นรหัส default นะครับ 1-8 นะครับผม โอเค ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ เพื่อนๆดูที่จอนะครับ ที่จอมันก็พร้อมจาก Connect แล้วก็พร้อมที่จะส่งจอของมือถือเนี่ยออกไปนะครับ เดี๋ยวช่างเปิ้ลจะกดให้ดูนะครับ มันจะเชื่อมต่อกันอีกครั้งนะครับ แต่ว่า มันยังไงอะตัวเนี้ยมันไม่ได้ใช้หลายปีแล้วนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจ ว่ามันต่อได้หรือเปล่าเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราย้ายเข้าไปในห้องครับ แล้วก็เอามือถืออีกเครื่องนึงนะครับ ต่อ ให้เพื่อนๆชมนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ พร้อมจะติดต่อแล้วนะครับ ช่างเปิ้ลใช้ iPhone นะครับผมเชื่อมต่อกันได้แล้วนะครับ มันก็พร้อมจะขึ้นจอนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปเปิดดู โฟลเดอร์รูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเช็คว่า โปรเจคเตอร์มันทำงานสมบูรณ์แบบไหม นี่การต่อนะครับ เพื่อนๆก็กดนี่นะครับ ออกจอเขาเรียกว่าภาพสะท้อนหน้าจอนะครับผม เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีโปรเจคเตอร์ไร้สาย จากคลองถมตลาดนัดสังกะสีนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวลอง play ดูครับ สัญญาณ HDMI นะครับ ก็จะไม่ค่อยจะ delay เท่าไหร่เนาะไม่ delay เลยแหละ ถือว่าดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูจอใหญ่ครับ เป็นยังไงครับ ภาพที่ได้ก็จะออก ที่จอใหญ่ทั้งภาพและเสียงนะครับ ถ้ามีเครื่องเสียงดีๆนะ น่าจะเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงนะครับผม นี่โอเคครับสำหรับของมือ2หรือว่ามือ8เนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจนะครับ ขอให้มันใช้พอร์ต HDMI ได้นะครับ เพื่อนๆสนใจก็ลองไปเดินหาดูนะครับ ที่ตลาดนัดสังกะสีเทพารักษ์สมุทรปราการครับ ขอบคุณครับ